เซตเนี้ยไม่ผิดหวัง อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ จัดเลย โห <laughs> ออกแนวแบบโลภๆเหมือนกันนะ ทำดีๆ แต่กินไม่หมดเอานะ เพิ่มเส้นเนี่ย นะ เส้นเยอะจริง ไปแล้วครับ ลากันไปด้วยคำนี้ครับผม คำว่ารักครับผม รีวิวที่จริงใจ อร่อยก็บอกว่าอร่อย ไม่อร่อยก็บอกว่าไม่ถูกปากแล้วกัน <laughs> อร่อยจริง ดู อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย ดัง ได้ยินเสียงปะ หินเหรอ เพื่อนๆ นี่เอาออกมาจากในปากนี่ น้ำพริกติดเลย คืออะไรอ่ะ เขาแถมอัญมณีมาให้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันเหมือนเป็นแก้วเลยอ่ะ เฮ้ย แก้วอะไรอ่ะ โห ดีไม่บาดปาก โบดูดิ อยู่ในก๋วยเตี๋ยว โอ้ย อะไรอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะ ดูดิ โอ้ย ชิ้นอย่างนี้เลยอะ ดังกึบเลยอะ เมื่อกี้ดีไม่บาดปากเอา คืออะไรอ่ะ โอ้ ฝากด้วยนะฮะ เฮ้ย อันนี้เราไม่ได้มาโจมตีร้านเขา เพราะนี่เรายังเพิ่งชื่นชมอยู่เลย ทำไมมีแก้วแบบนี้อะ ถ้าบาดปาก โอ้ย ดังกึบเลยอะ นี่ถ้าโดนลิ้นนี่เลือดสาดเลยเนี่ย คมเลยเนี่ย เป็นแก้วเพื่อน ไม่ได้เมคเลยนะเนี่ย อ่ะ โอเคแล้วกัน ฝากดูหน่อยแล้วกันนะฮะ บางทีถ้ามันมีอะไรแบบนี้มา มันบาดปากลูกค้าก็อาจจะ <laughs> ลูกค้าก็อาจจะไม่ชอบนะ <sighs> กูต้องเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วป่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเกือบเลือดสาดปาก <laughs> แก้วนะ ไม่ใช่หินนะ เนาะ บอกว่าเป็นแก้วเนาะ เป็นเศษแก้วเลยอะ แก้วนะ หรือว่ามันจะเป็นผลึกพิเศษจากร้านก๋วยเตี๋ยวเขาให้เราไปจำนำได้ ผลึกหินสโตป่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเพื่อนๆ เห็นคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกกัน แต่ว่าถ้าคนมาดูนะ ถึงที่ร้านนะ ช่วยตรวจตาหน่อยนะ มันมาได้ยังไงอ่ะ ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นี่เราไม่ได้เอาอะไรมาใส่แบบเลยนะ จริงๆนะครับ โอเค ถือว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริงๆ แต่ว่าระวังเรื่องแบบนี้หน่อยนะครับ โอ้ย เกือบขีดอะ โห ถ้าเรากินไปเราไม่เคี้ยวเรากลืนไปอะ เพราะมันไปบาดข้างในเราทำไงวะ โม นะ มันเป็นชิ้นใหญ่มากเลยอะ ดังกึบ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆได้ยินนะ ดังกึบเลย โห ถ้ามันไปโดนปากหรือมันไม่โดนฟันอะ มันน่าจะเข้าไปบาดไส้เราได้นะเพื่อนๆเอ้ย โอ้ ฝากด้วยนะครับ ไม่ได้จะเอาเรื่องหรืออะไรนะ เผื่อลูกค้าท่านอื่นเขาเจออย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่ชอบนะแบบนี้เนาะ ใช่ไหม มันเป็นเรื่องได้เลยนะ แค่เนี่ย แล้วมันชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็ยังยืนยันอยู่ว่าอร่อยนะครับ แต่ก็ฝากเรื่องเศษด้วย ทำให้เราแบบไม่กล้ากินต่อเลยเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราแบบเคี้ยวแบบเร็วๆ อร่อยๆ ถ้ามันกรึบฟันเราก็หักได้นะ เราแก่แล้วด้วย